ดพี่น้องจ้าแล้วมันกระถินป่างามงามยอดงาม
ไม่ต้องให้ ไม่ต้องให้ฉันดูตอนฉันเจ็บเลย
นี่เก็บซ่าๆเก็บซ่าๆเธอเก็บซ่าๆนั่งลง
เอาไปจิ้ม
นั่งลงนั่งลงนี่ นี่
เอาไปจิ้มก็อะไร
กินกับป่น กับแจ่ว
อร่อยเนาะ
แซ่บ เก็บซ่าๆอย่าเก็บเร็วหลายมันมุนเบิดแล้วโอ้ยอีแม่ข่อยเอ้ยเจ้าสิฟ้าวไปไสน้อ <laughs> พามาเข้ากล้องพี่น้องจ๋า มาพ้อผักเกษตรเอ้ยเกษตรผักกฐิน
เคยชิมแล้วนี่
อุ้ยกินแซ่บตัวเฒ่าเฮาละมักคือหยังนี่ <laughs> พุ่นนะ
โอ้ย
อายหลายอายกล้อง
เห็นผักไม่อายเด้อเห็นผัก
เก็บผักข้างทางสองเฒ่า
เม เห็นผักปกติปล่อยผมเห็นผักแล้วก็สนวดผมเลย รถแปลว่าไอ้
อบ กล้องหลุด
เขาเรียกอะไรนะเพื่อน
โอ้ยอีแม่ข่อย
มัดผมไม่เหลว
พี่น้องจ๋าข่อยบ่มีอันนั้นขากล้องจ๋าจะว่า <laughs> จังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สองเฒ่าเลิกงานก็ยังบ่เข้าฮอดบ้านบัดทีนี้ พากันมาพ้อพากัน อัน
ไม่กินได้เนาะเพื่อน
สองเฒ่ามาเจอกันไป <laughs> เลิกงานมาพ้อ อุ้ยแซ่บคือหยังนี่เด้อเธอเอ้ยไปกินกับป่นกับแจ่วบ่ต้องลวกเด้อกินสดๆเลย
สดๆเลยใช่ไหม
แม่นๆกินกับป่น
โอเค โอ้ยเกิดมาทำไมรู้ว่าผักอะไรกินได้เนาะ
เอ้าศึกษาตัวเนาะ
ศึกษานี่
หนังสือเรียนก็ศึกษาทั้งเราไปเก็บกับกลุ่มเพิ่นเด้
ที่นี่เวลาเรากินเราไม่ตายไง
โอ้ยมันบ่ตายดอกผั
เราก็ โอเค
กกินได้ก็รู้ผักกินบ่ได้เราก็รู้เนาะ
ป๊าดตอนไปหาเก็บผักดูรองเท้าฉัน ที่แก
ก็สร้าง รองเท้าซื่อๆ
เอาเฮ็ดยังนี่
เดี๋ยวยังบ่เบิดเที่ย อุ้ยมันออกงามปานนี้เนาะ
โอ้จิ้มน้ำพริกยังอร่อยเลยใช่ไหม
โอ้ยแซ่บคือหยังนี่ถ้ากิน เที่ยเดี๋ยวติดใจเลยแล้วโตหั่น
โอ้ ที่ได้จำไว้ไงเวลา ไปเขาเรียก
กฐินฝรั่งเพิ่นเอิ้นนี่ผักกฐินฝรั่ง
อะไรนะ
กฐินฝรั่ง อันนี้ก็กินได้นี่นี่
ไหน
นี่แต่อย่าเอาเด้อนี่อย่าเอามันแก่
เอาอีกแล้ว อย่าไป อันตรายเนาะ
เรียนรู้แล้วเนาะผัก เราบ่อันศึกษาบ่เรียนมันสิเก็บไปตะพึดตะพือบ่ได้แล้วเนาะ โอ้งามคัก พี่น้องจ๋า
เห็นไหม มา ฉันจะเอาไปจิ้ม ฉันอยากตำส้มตำแล้วฉันก็จะเอาไปจิ้ม โอ้
นั่นเหี่ยหล่น
มัน
มาใส่เนี่ย มาใส่นี่เร็วๆนี่มาใส่นี่
หล่นเลย จ้ะ
งามคัก กฐินฝรั่ง <laughs> โอ้ พาเพื่อนสาวมาเก็บผัก
กินได้หมดเลย
นี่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 หลายคักนี่เธอนี่ นี่ เก็บผักสะเดา
เอาไปลวกจิ้มกับน้ำจิ้มกับไอ้
นี่
เขาเรียกอะไรนะเพื่อน
แซ่บ
อุ้ยอร่อยเลย เคยกินมาครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมาก
หนาวก็หนาว
เย็น
พี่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 ทั้งมีหลายพี่พี่มาเอาพี่แล้วลูก เจ้า โอ้ยบ่เห็นหนหน้า <laughs> คุณนาย คุณนายมาเก็บผัก
กินได้หมดได้เนี่ยเนาะ ไปลวกแล้วก็กิน
เก็บผักสะเดา
อร่อย ถ้าใครอยากโอ้ ใครอยากลดความอ้วนกินผักอันนี้เด้อ
กินหลายก็กินหลายก็บ่ได้แล้วก็ท้องมันถ่ายท้อง
ขี้ เอ้ย ขี้แตกขี้แตนเลยแล้ว
ถ่ายท้องเป็นยาระบาย
เคยกินแล้ว ไม่ต้องไปซื้อยาลดความอ้วนเลย จ้ะ
<laughs>
บอกตรงๆ ไม่ต้องไปซื้อยาลดความอ้วน
ผู้เฒ่าสองคนมาเก็บผักสะเดา
คุณนายเมย์เขา
<laughs>
เจอกันพอเลิกงานมาไง
นี่ เลิกงาน
เลิกงานจากไอ้ฉันเลิกงานจากไอ้
พากันเลิกงานมาก็เลยแวะเก็บสะเดาจ้า <laughs> เลิกงานมาแล้วเก็บสะเดาเหี่ยอุ้ยงามคักบ่พี่นะ พี่ นุ่ง
จ้ะ
หมวกเอาขึ้นนึกบ่เห็นหนหน้าง่ายหน้ากันนี่
โอ้ ยเนาะฉันไม่อยากให้ใครเห็น
เอ้าเบ้าไปตะพื้ตะพื้บ่ใหญ่คนเห็นบ่นี่แม่เนาะ
แต่ถามว่าหลักเพื่อนไหมหลักเด้เฮ้ย
พากันเลิกงานมาแบบว่าเก็บผักพี่น้องจ้า <laughs> เพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นซากเขาป่าสาวเอาสาวเอา
โอ้ยจะเหลือนี่เนาะ
สะเดางามงามพี่น้อง
จ้ะ ไม่ต้องไป
อันนั้น
ซื้อยาไอ้เขาเรียกอะไรนะเพื่อน
<coughs> อย่าระบาย
ไม่เอ้ย
ขากล้องก็บ่มีเอามือนั่นอันจับถ่าย
มา นี่
เอา
เอาไปลวกกินโอ้ย
นี่ งามคักงามแน่นี่
ก็ ไม่ต้องไปซื้อยาให้มันเสียเงิน
พูดนะ
อันนี้ฉันบอกตรงด้วยจ้ะ
งามคักพี่น้อง
ฉันทำงานโรงพยาบาลนะจ๊ะ นี่
อืม
อีเถามันรู้อยู่
อืม
ฉันเรียกมันอีเถา มันชื่อ คุณนายเมย์น่ะเลย โอเคนะเพื่อนเจ๊กัน
<laughs> พานั่นพาเพิ่นมาปล่อยใส่ผักสะเดา <laughs> เอาเก็บเก็บแป๊ดบัดนี้
ฉันทำงานโรงพยาบาลเนาะ อุ้ยตอนแรกก็บอกว่าคุณผู้ชายซื้อยาไอ้
<laughs>
กินท้องเองถ่ายนะเพราะว่าเราอายุมากเลยไง
ปาดงามคักพุ่นสะเดางามป่าสะเดาพี่น้องพากันมาเก็บสะเดา <laughs>
ที่นี่ เอ้ยไปลวกเด้อไม่ต้องซื้อยา ซื้อดีกว่า
พากันไปเฮ็ดงานเลิกงานมามาเก็บสะเดาพี่น้องจ้าหึ
เพราะว่าคุณนายเมย์นะคุณนายเมย์ก็บอกว่า น้องไปซื้อยาถ่ายเพื่ออะไรวะ โอ้ตอนแรกฉันซื้อยาถ่ายเด้เพราะว่าเราอายุมากเลยไง ที่นี่คุณนายเมย์ก็เลยบอกว่า
สะเดางามงามพี่น้อง
เนี่ย เก็บเลยเด้อที่นี่ไปล
เก็บเลย
วกกิน กับน้ำพริกก็ได้จ้ะ ฉันเคยเสี่ยงมาแล้วคืออยู่ อย่าไปซื้อยาไอ้ เขาเรียกว่ายาเวลาเอง ของน้ำเราเขาไม่ได้
เก็บสะเดาจ้า นี่สะเดางามคักพี่น้องจ้า
อุ้ย
อุ้ยเก็บไปลวกไว้ถ้ากิน
นั่นแหละ ถ้าใครมีตู้เข็นเนาะ
บ้านเฮาเลยตู้แข็งงามคักนี่
คืออยู่ดิ
ถ้ากันเลิกงานมาอันพากันแวะป่าสะเดาพี่น้องจ้า อุ้ยงามคักเนาะเธอเนาะ
โอ้ยที่เหลือนี่ฉันก็เด็ดเอาเด็ดเอาเด้
คุณน่ะมึงดูคุณยอดงามๆคุณน่ะ
กินได้เด้อไม่ตายเด้อ โอ้ยเอาอีกแหละฉันก็ได้
<laughs> บอกไปถึงโบเบีย
เพราะว่าลองมาแล้วไง
เพิ่น ส่วนเขากล้องคุ้มเพิ่นเขากล้องน้ำพี่น้องจ้าเพื่อนกันจ้า เป็นเพื่อนกันเฮ็ดงานเลิกงานมากันพากันแวะเขาป่า หาเก็บผักสะเดา งามคักงามแน่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ สะเดาฝรั่ง
โอ้ย ตู้เข็นเนาะ
เอานี่เธอ
นั่น
อุ้ยปลานี่งามคัก
โอ้ย ที่เหลือนี่เนาะ
เอานี่
มันก็ได้อยู่ดิโอ้ยดีกว่าเราไปซื้อไอ้ยาที่ว่า
มือ นี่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 มึงสิกินมึงกินเบิดมึงตีลังกากินนอนกิน
จ้า
<laughs> ม้วนกุ๊บในป่าผักสะเดา <laughs> เอาฟอนใส่ดู
ยังไม่กลับบ้านเลยนะนี่
<laughs> ยังบ่กลับ
เห็นพัก
เจ็บ
จ้ะ
เห็นผักสะเดา
ที่ลวกกิน
ดูดใส่เลยพุ่นเนาะ
ที่เหลือนี่เนาะ
อุ้ยเบียดเขาไม่ผิดเธอ
พอหนึ่งไม่ใช่อะไร ไม่รู้ว่าใคร
<coughs>
เพื่อนเขา กินเฮ็ดอะไรได้แต่กินผักอะไรได้ไม่ตายไงพอเขาบอกฉันปุ๊บฉันก็บอกโอ้อันนี้กินไม่ตายฉันก็เลยเป็นนักเอกเลยนะ
โดนเขาป้าพักเพิ่น
เฮ้ยตำรวจที่มาจับพวกเราไหมเพื่อน
<laughs> โอ้ยไม่จับอีหยังเนาะนี่มีแต่ปลาผักสะเดาพุ่น ยอดอ่อนๆนี่พุ่นน่ะเธอละพุ่นน่ะแม่นวัดปลาสะเดาพุ่น งามคักงามแน่พี่น้องจ้า
โอ้ยลวกกินเนาะ
เก็บสะเดา <laughs> เก็บสะเดาไปขายบ่ หันหน้ามังด้วยคุณนาย <laughs> คุณนายเสื้อแดง ทั้งอายทั้งอยากเข่าว่าเอานี่หอบ เอานี่เอาไปหลายๆ
จ้ะโอเค
คนสวยเซ็กซี่ <laughs> เอาอีกเท่า
จ้ะ โอ้ยเพื่อน
เก็บเปิดปลา
มันกินไม่หลายขนาดนี้มากนี่เฮ้ย
เออเก็บเลยเก็บอย่างเดียวหุ่น หันมาหนามาใส่กล้องได้หันดอกกูเลยน้ำ <laughs> น้ำก็บ่เห็น <laughs> ยันแต่พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนะ ส่วนเพิ่นมาหลายเที่ยแล้วล่ะเพิ่นบ่มีเวลาเนาะเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดโดนก่อน ยายเมเฮ็ดบ่โดน <coughs> ยายเมเฮ็ด3-4 ชั่วโมงแต่ละมื้อแต่ละเว้น โดนๆ พ้อผักสะเดาโดดใส่เลย <laughs> มันบ่เคยพ้อผัก เอาก็ไปพุ่น พี่น้องจ้าป่าสะเดาจ้า เอาเพื่อนสาวว่าปล่อยใส่ป่าสะเดาคักบ่บานเจ้า อันกินเบิดหมู่บ้านก็บ่เบิดเนี่ย แม่นบ่เธอ เออ
ถูกต้อง
ตามปักขากูวันนี้
เอา
เอาไปกองไว้แล้วมาเอาไหม
โอ้ยพอแล้วมั้ง พอเถอะเพื่อน
อุ้ยงามคักงามเนี่ย คุณนะไปเก็บทางคุณปะเอารถไปจองพุ่นจอดรถ พุ่นน่ะป้าพุ่นน่ะป้านึง
จ้ะจักรยานอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเอา
พุ่นน่ะตอนนี้ก็งามบ่แห้งแล้วนี่ ตอนนี้ก็งามแล้วนี่ <coughs> ผักสะเดาขึ้นงามคักเนาะ งามคักพี่น้องผักสะเดา
ประเทศไทยเขา ตอนนี้ประเทศไทยเขามีผักแบบพวกเรากินไหม
โอ้ยบ่ค่อยมีดอกผักประเทศไผประเทศมัน คนก็สิบ่มีคือบ้าน คือเยอรมันน่ะเนาะ
โอเค มันก็เลยพักกันเนาะ จ้ะ อ่ะเอามา เก็บเก่งเก่ง
คนสวย คนสวย คนสวยเขาดีๆเบิ่งดีๆเด้อสวัสดีดีๆเด้องามๆเด้อคนสวย
โอ้ยหลายแท้
สวัสดีอีก
สวัสดีจ้า
สวัสดีอีกรอบสอง
ตายกู
ตายแล้วกูพุ่นนะ
คุณนายเมย์เวลาเธอมาคนเดียวเธอทำยังไงนี่
อืม
โตเธอคือเจ๋งแท้ปะ
พอไป
นางเอกแท้
พอแล้วเนาะ
โอ้ยเมย์ฉันยกนิ้วโป้งให้หล่อนเลยนะ
ขอบคุณหลาย
การทำคลิปนี่มันคือยากแท้เฮ้ย
ๆสากได้มานำ
โอ้ย ปกติ
แม่นแม่นเก็บได้เท่าเก็บเก็บ
มาทีเดียวให้มันคุ้มไปเลย
แม่น
จ้ะ
อันออกดอกแกได้บ่เอามาต้นนี้มาเอาพี่มาเอาพี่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 
จ้ะโอเค
ปื้ยสุดยอด เอาไปขั้นสม
เก็บเลยแล้ว
มาทีเดียวคุ้มค่าเลิกงาน
ฉันบอกว่ามาทีเดียวให้มันคุ้มค่าไปเลยโอ้ยเลิกงานยังไม่ได้กินข้าวเด้อนี่หิวข้าวอยู่เด้อ
เก็บผักกลางทาง
โอ้ยจะเหลือนี่เนาะ พอคุณนายเมย์เวลา ผมกับเขาเขาจะบอกว่าผักอันนี้กินได้ผักอันนี้กินได้ฉันก็ จัดนักจัดเต็มเลยแล้วที่เหลือนี่เนาะ
ผักควงไข่มุกคุณเดเธอเก็บไปนะ
นั่น เอาอีกเลย
กินได้นั่นนะผักควงไข่มุกคนเดียวไปลวกกินเนี่ยขมๆนี่นี่นี่ขมคือผักสะเดานี่
ไหน โอ้ยเฮ้ยกินตายบ่
บ่ดอกก็กินได้หมากก็กินได้
โอ้เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ
แมน ดอกพวงไข่มุก
จ้า
คุณถ่ายซองก่อนนึงคุณเธอคุณ
ไหน โอ้ย ฉันขอ
คุณนายน้องเก็บเอาผักพวงไข่มุก
เอาไปลวกจิ้มเนาะ ผัดน้ำมันหอยไหมหรือว่าเขากินยังไง
มันขม
อ๋อโจไปว่าเอ็งลวกแล้วเอ็งก็กินกับน้ำพริก
ขม คือสะเดาเนี่ย พักกันเก็บผักข้างทางพี่น้องจ้า
อะ
ผักบ่บานนี่
ที่เหลือนี่เนาะมา
เงยหน่ายเบิ่งดู
โอ้ยเอาอีกแหละ
เงยหน่ายให้เบิ่งได้นี่
เดี๋ยว
<laughs> เอาเก็บ
ผมก็ยาวพอผมดิเขาจะว่าโอ้
อุ้ยงามคักเนาะ
นี่
งามงามงาม
ฮะ ที่เหลือนี่
ซากเขาป่า
กินได้หมดเลย อันนี้พักนี่ไอ้แม่พักนี่
ซากเขาป่าเก็บเออแมนแมนแมน
พักที่ว่าเขาเรียกว่าพักเสียนนะ
ผักเสียนนี่เธอละก่อนนึงนี่มาก่อนนี่มะ
ไหน
ป๊าด พี่น้องจ้างามคักนี่ก่อนนี่เดี๋ยวเขาไทยก่อน เก็บเก็บ
ไปลวกจิ้มเนาะ
เก็บซ่าเก็บซ่ากูตาละ <laughs> นี่ ลวก
พูดกินได้หมดนี่เพื่อน
กินได้ผักข้องไข่มุกดอกมันก็กินได้อันยอดเพิ่นก็กินได้
โอเค จ้ะ
เก็บผักข้างทางพี่น้อง
ยังไม่กลับบ้านเลยเนี่ย
พุ่นนะมิตรปลาหุ่น
เลิกงานมา
มา <laughs> พากันเก็บอันผักอัน เลิกงานแวะเก็บผักในป่าพูนผักสะเดาพี่น้องจ้าได้หลายพุ่นเอาไปลงให้ นั่นให้กวาง กวางก็กินขมๆอยากจงเมียกินน้ำแน่ ส่วนสิฮอดบ้านบัดนี้ แวะหน้าแวะหลังเพิ่นซากได้เก็บ <laughs> เพิ่นบ่มีเวลาจังซี่เนาะเพิ่นเฮ็ดงาน มื้อหนึ่ง 6-7 ชั่วโมงข่อยประเทศบ่โดนคือเพิ่น 3-4 ชั่วโมงเนาะ มานี่ นี่ผักกาดหน้านี่เธอนี่ นี่กินได้นี่ ลวกก็แซ่บนี่ เก็บผักข้างทางพี่น้อง ผักกาดหน้า หรือผักกาดสนิมบนเขาเจ้าเอิ้นลงคนเนาะ ผักนี่ก็งามงามนะ เก็บตัวเก็บเก็บ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าตรงไหน
เข้าไปในป่ารถ
ป่าอะไรคุณตามองตรงนี้น่ะ ตาหนังตรงไหนมอง
แซ่บแซ่บ พันธุ์นี่เพิ่นเป็นพันธุ์อันนั้นตัวนี้ เข้าบ้านยามใดบุสองเฒ่านี่บัดนี้ ไปลวก แต่เพิ่นเป็นนั่นเพิ่นพันมีหนามพี่น้องจ้า บ่ต้องฮอกบ้านง่ายดอกสองเฒ่านี่ อิหยังเนาะบัดนี้เนาะเอิ้นเนาะ
โอ้ยมาเจออีกแล้วเด้อตายเลยไม่ถึงบ้านสักทีดอก
เก็บซะซะ บ่ฮอดดอกบ้าน
โอ้ยไปตรงไหนก็มีแต่ผักเนาะ จ้ะ
เก็บนำแหน่หั่น
ไปดองได้ดองได้สามกระปุกเลยเด้ที่คุณนายเมย์ให้ฉันที่นี่มาเจอไอ้นี่
สองเฒ่า ว้าย เก็บ
เพราะช่วงนี้เขาจะออกดอกแล้วไง
พู้นน่ะ
ถ้า หลังจาก เดือนนี้ไปแล้ว หากินยากเลยจ้ะ
อันเลิกงานแล้วก็บ่เข้าบ้านเป็นพากันแวะป่าแวะบ่งหั้นตำหม้องนี้พี่น้องจ๋าบัดที่นี่ สองเฒ่า <laughs> เก็บผักป่า โดนๆมันสิมีเวลาได้มาเก็บนำ คุณนายนง เก็บผักข้างป่า พอไปเถอะ
เขาเคยหายอยู่ไอ้ เวลาเขามีเวลาฉันทำงานไงฉันทำงานโรงพยาบาล
พอแล้วนี่เอา
เขาจี เก็บไปฝาก แล้วก็ดองไว้อยู่แต่
เอาเบิ่งดูนี่เอา
ถ้าช่วงน้ำไม่มีน่ะหากินยากเด้
บ่เห็นหน้าจักเทื่อหันมาเบิ่งดูหน้าน่ะ
เอาอีกแล้วอยากจะดูหนาเนาะ
เอานี่เอา
เอาอีกแล้วเอา
พอแล้วคนนี้จงไว้ให้เพิ่นเสียเพิ่นแหน่เอานี่ นี่
จ้ะโอเคเนาะ
<laughs>